ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับปลากระป๋อง fishing นะครับ คลิปนี้ผมมาอยู่ที่ บ่อเกาะไร่นะครับ ที่เคยลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกรอบนึง นะ วันนี้ลงคนละจุด ที่ลงกับครั้งที่แล้วนะครับพอดีว่าจุดเดิมที่ลงเมื่อตกเมื่อครั้งที่แล้วมีน้าหนึ่งคนหนึ่งเขานั่งตกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมก็เลยวิ่งเข้ามา ก็มาเจอ ก็โอเคอยู่นะครับค่อนข้างร่มรื่นเลยนะฮะ ข้างหลังก็เป็นทุ่งนานะครับมีที่กลับรถอยู่ตรงนี้นะครับสามารถกลับรถได้นะครับจริงมันสามารถเข้าไปข้างในอีกได้นะครับ วันนี้มาถึงก็ลงตีตะกร้อหน้าดินไป4 คันนะฮะ แล้วก็ตีทิ้งหาลูกปลาเล็กนะครับพวกปลาเล็กเนี่ยเป็นตะกร้อตะไคร่อีก2 คันนะครับตีทิ้งเอาไว้ นะ ยังเงียบอยู่นะครับ วันนี้อากาศ อบอ้าวเล็กน้อยนะ ก็มีปลาขึ้นเล่นน้ำเรื่อยๆแต่ว่าจะเงียบกว่าเมื่อครั้ง รู้สึกเมื่อครั้งที่แล้วก็มีตอดบ้างอยู่เหมือนกันนะครับหน้าดินนะ ก็ลองมาลุ้นกันดูนะครับว่าคลิปนี้จะ ได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับเหยื่อก็เป็นเหยื่อที่เหลือจากเมื่อมาตกครั้งที่แล้วนะครับ นะพวกมะกงมะกวิดอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็เอามากินก็อาจจะ เปรี้ยวแรงนิดไปนิดนึงนะฮะ โอเคครับลองมาติดตามชมรับชมดูนะครับว่าวันนี้จะได้ปลา มากน้อยแค่ไหนนะครับผม ครับผม มานะครับตัวแรก <laughs> ถ่ายไม่ทันนะครับเป็นปลาหมอนะครับกิน ทุ่นลอยนะครับ เป็นปลาหมอ ลากปื๊ดเลยนะ เมื่อครั้งที่แล้วได้ไปหลายตัวเหมือนกันนะครับปลาหมอแล้วก็พวกปลา ไซส์2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับได้พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ถูกใจแม่บ้านมากนะแม่บ้านบอกว่าเอาไซส์แบบนี้นะครับกินได้ทั้งตัวทอดกรอบๆนะครับ วันนี้ก็เลยวีซ่าก็เลยผ่านง่ายหน่อยนะ <laughs> โอเคครับมาติดตามรับชมต่อนะครับว่าจะได้เพิ่มอีกไหมนะครับ ครับ ก็เหยื่อที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเหยื่อ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับก็ใช้เบ็ดประมาณเบอร์ 6นะฮะ ปั้นเป็นตุ้มเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ต้องใหญ่มาก ตกพวกหลิว ริมตลิ่งเนี่ยก็พอได้อยู่นะครับทุ่นก็พอดี ทุ่นมันหักนะ ก็เลยตัดเอาโฟมน้ำเอามาทำนะฮะ หนังยางผูกเอา ก็แก้ขัดไปก่อนนะ ที่สำคัญคือขอให้ได้ปลานะครับ ตะกร้อตะข่ายติดมา2ตัวครับ ไซส์ทำเค็มนะ แม่บ้านชอบนะครับไซส์นี้นะกินได้ทั้งตัวทอดกรอบๆนะ มาเป็นพวงครับ ไซส์ทำเค็มทั้งนั้น นะฮะ3 นิ้ว แม่บ้านชอบนะไซส์นี้นะครับทอดกรอบๆ ตามแม่บ้านสั่งครับผม ติดแล้วนะฮะ วันนี้ลืมเอาขาตั้งกล้องมานะครับ ลืมเอาขาตั้งกล้องมา เลย ครับ ไซส์เค็มครับ1ตัว ผลงานตะกร้อตะไคร่นะฮะ ครับก็ หน้าดินเงียบกริบเลยนะ มีตอดเบาๆ 2-3 ที นะ จะมีก็เลยต้องงัดเอาโอ้มีตอดมีตอดครับ คันนี้มีตอดมีดึงไหมนะ พอจะมองเห็นนะ มันตอดแบบเบาๆพวกปลาเล็กนะ ปลาใหญ่มีนะครับแต่ว่ามันไม่ทันปลาเล็กนะ ปลาเล็กเยอะมาก นะ ตอดใหญ่ มาแล้วครับ3 ตัว เนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้วนะ ฝ่ามือก็นานๆจะหลุดมาสักทีนึงนะ คือ งานนี้ต้องจำเป็นต้องพึ่งตะกร้อตาข่าย เพื่อ ให้มีปลากลับไปบ้านนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่บ้านจะ ไม่ได้ให้ออกมาตกปลาอีกนะถ้าไม่มีผลงานกลับไป จริงๆแล้ว ไซส์อย่างนี้นะ แม่บ้านชอบมากเลย เพราะว่าเวลาทำทอดกรอบๆนี่กินได้ทั้งตัวเลยนะ ฮะ ปลานิลไซส์เค็มนะ เก็บเรื่อยๆครับ ระหว่างรอปลาใหญ่ ครับ ติดมาแล้วนะอีก2 ตัว เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า หน้าดิน โอ้ ละหมาดแล้วนะครับ ใกล้ๆตรงนี้มี มัสยิดอยู่ใกล้ๆนะครับมีชุมชน ชาวมุสลิมอยู่นะครับนี่ก็น่าจะเที่ยงกว่าแล้วมั้ง แล้วก็เมื่อกี้ เดินไปเอาสวิงไปช้อนกุ้งมาได้นะเดี๋ยวลองจะตก เกี่ยวกุ้งดูนะเผื่อได้ตัวใหญ่มั่งนะครับ นี่นะ กุ้งฝอยไซส์สวยๆเลย หนัก โอ้มาเป็นพวง ตัว มีตะโกกด้วยครับรอบนี้ มีตะโกกมาตัวนึงนะครับ นี่ก็หนักครับ มีตัวนึง นี่อีกตัว ครับก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ สภาพอากาศค่อนข้างจะอบอ้าวเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ได้จากตะกร้อหน้าดินไม่ใช่ตะกร้อตะไคร่นะครับ หน้าดินเดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้ปลาหมอครับกินกุ้งนะฮะ แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ <laughs> ปลาหมอกินกุ้ง ตกทุ่นลอยนะครับกุ้งที่ช้อนมาเมื่อกี้นะครับ เลยเอามา โอ้นะ เอามาเกี่ยวดูนะครับปลาหมอข้างหน้าเยอะนะ ข้างหน้าที่เราตกเนี่ยนะครับเยอะมากก็เลย พอดีพอช้อนกุ้งได้ก็เลยเอามาเกี่ยวดูนะ ได้ตัวเลยนะ ที่มาตกปลาโอเคนะครับ ก็ตอนนี้มันจะบ่าย 3 โมงแล้วนะครับก็หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวนี้มาดูผลงานหน่อยนะครับ ว่าวันนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะ เสียงลมอาจจะแรงหน่อยนะครับ โอ้ ไม่น้อยนะครับ เยอะอยู่ครับหลายตัวอยู่30 กว่าตัวได้นะ ไซส์ก็ เห็นนะฮะคือไซส์ทำเค็ม เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยว ก็ พอสมควรครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอดู กล้อง ก็เป็นไซส์ทำเค็มนะครับ โอเคอยู่นะเดี๋ยวเทใส่ถังแป๊บหนึ่งฮะ